คันนี้ก็ชอบ
คันนี้ก็ใช่
เราจะเลือก Honda รุ่นไหนดีระหว่าง All New CRV Turbo
หรือ Honda New CRV e:HEV.
สวัสดีค่ะ Sales อ๋อมจาก Honda MASUK ค่ะ
สวัสดีค่ะ Sales จ๋าจาก Honda MASUK ค่ะ
เปิดตัวมาอย่างร้อนแรง พร้อมกับการกวาดยอดจองไปอย่างมากมายนะคะ ใน All New Honda CRV 2023 ในเจเนอเรชันที่ 6 ค่ะ
สำหรับใครนะคะที่กำลังลังเลใจอยู่นะคะ ว่าจะเลือก Honda New CRV เครื่องยนต์เทอร์โบหรือเครื่องยนต์ e:HEV นะคะ วันนี้เราก็จะมาเปรียบเทียบจุดต่อจุดเลยนะคะว่าตรงไหนเหมาะกับเรานะคะ สามารถตอบโจทย์การใช้งานของเราได้ดีที่สุดค่ะ
เรามาดูมิติของเครื่องยนต์ CRV Turbo เครื่องยนต์ CRV Turbo เป็นเครื่องยนต์ Double Overhead Camshaft 4 สูบ 16 วาล์ว ขนาดของเครื่องยนต์อยู่ที่ 1.5 ลิตรนะคะ แรงบิดอยู่ที่ 240 นิวตันเมตร ที่ 1,700 ถึง 5,000 รอบต่อนาที กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 190 แรงม้าเลยนะคะ
เรามาดูกันถึงเครื่องยนต์ e:HEV กันนะคะ ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็น Sport Hybrid iMMD นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร 4 สูบ 16 วาล์ว Double Overhead Camshaft มีพละกำลังรวมถึง 207 แรงม้า 335 นิวตันเมตร ตัวนี้ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดใหญ่ถึง 2 ตัวด้วยกัน มีการทำงานด้วยกันอยู่ 3 โหมดนะคะ ก็จะมี EV Mode Hybrid Mode แล้วก็ Engine Mode ค่ะ
มาต่อที่ระบบส่งกำลังกันเลยนะคะสำหรับเครื่องยนต์ CRV Turbo นะคะ มาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ค่ะ ที่ได้รับการออกแบบใหม่ปรับปรุงลดเสียงและการสั่นสะเทือน พร้อมกับการติดตั้ง Step Shift Control ส่งผลให้การขับขี่ที่นุ่มนวลกว่าเดิม และมีความต่อเนื่องอย่างไม่สะดุดค่ะ
สำหรับเครื่องยนต์ e:HEV นะคะ จะมาพร้อมกับระบบเกียร์แบบ eCVT ค่ะ ซึ่งจะเป็นชุดเกียร์ที่มีระบบมอเตอร์ไฟฟ้าเข้าแทนที่สายพานแบบ CVT ที่มีการออกแบบใหม่ทั้งหมด มีชุดล็อกอัพคลัตช์2ชุด ใช้สลับกันในย่านความเร็วสูงคงที่และความเร็วต่ำ รวมกับขนาดมอเตอร์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ขดลวดมอเตอร์ทำจากอลูมิเนียมน้ำหนักเบา แต่มีความหนาแน่นสูง และมีขนาดของหน้าตัดและแกนมอเตอร์ใหญ่กว่า Honda Civic ทำให้เกียร์ eCVT ในรถรุ่นนี้สร้างแรงบิดได้มหาศาลมากกว่าเกียร์ eCVT รุ่นก่อนค่ะ
และระบบส่งกำลังทั้งสองแบบนี้มีอัตราการทดที่แตกต่างกันทำให้ส่งผลโดยตรงต่อความรู้สึกในการขับขี่ และการควบคุมรถ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ CRV Turbo หรือเครื่องยนต์ CRV e:HEV ต่างก็มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ แบบ Real Time All Wheel Drive ให้เลือกเช่นกันค่ะ
ซึ่งระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Real Time All Wheel Drive นี้นะคะ จะสามารถกระจายแรงขับเคลื่อนไปยังล้อหน้าและล้อหลังอัตโนมัติ สามารถปรับอัตราส่วนกระจายแรงบิดได้ตามสภาพถนนทำให้ Honda CRV สามารถขับได้ทั้งใน On Road และก็ Off Road ได้ค่ะ
เรามาต่อกันที่มิติของตัวถังและน้ำหนักของตัวรถกันค่ะ ความกว้างของ Honda CRV จะอยู่ที่ 1,866 มิลลิเมตร และความยาวจะอยู่ที่ 4,691 มิลลิเมตรนะคะสำหรับมิติของตัวถังจะมีความกว้างและความยาวเท่ากันทุกรุ่นค่ะสำหรับเครื่องยนต์ CRV Turbo ในรุ่น E จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 1,606 กิโลกรัม รุ่น ES 1,683 กิโลกรัม และรุ่น EL 1,749 กิโลกรัมค่ะ
เครื่องยนต์ e:HEV รุ่น ES นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 1,743 กิโลกรัม ส่วนรุ่น RS น้ำหนักอยู่ที่ 1,815 กิโลกรัม จะสังเกตได้ว่ารุ่นที่เป็นเครื่องยนต์ e:HEV จะมีน้ำหนักของตัวรถที่มากกว่าเครื่องยนต์ VTEC Turbo เนื่องจากจะมีชิ้นส่วนของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเข้ามาเพิ่มทำให้แต่ละรุ่นจะมีน้ำหนักที่แตกต่างกัน ส่งผลให้มีอัตราการสิ้นเปลืองที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ
สำหรับ CRV นะคะเราจะมีจำหน่ายทั้ง 5 ที่นั่งและ 7 ที่นั่งนะคะ และใครกำลังมองหารถครอบครัว 7 ที่นั่งอยู่นะคะ เราก็จะมีจำหน่ายเฉพาะ CRV Turbo รุ่น EL ขับเคลื่อน 4 ล้อเท่านั้นค่ะ
ทั้งนี้ในรถแต่ละรุ่นก็จะมีความจุห้องสัมภาระท้ายที่แตกต่างกันดังนี้ค่ะ ความจุห้องสัมภาระท้ายสำหรับรถรุ่น 5 ที่นั่ง จะมีความจุอยู่ที่ 586 ลิตร ความจุห้องสัมภาระท้ายสำหรับรถรุ่น 7 ที่นั่ง จะมีความจุอยู่ที่ 150 ลิตร และเมื่อเราพับแถว 3 แล้ว ความจุจะอยู่ที่ 487 ลิตรค่ะ
เรามาดูอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันของ CRV กันค่ะสำหรับ Honda CRV Turbo นะคะ ในรุ่น E ขับเคลื่อน 2 ล้อ เราจะมีอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันจะอยู่ที่ 14.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ และรุ่น ES EL ขับเคลื่อน 4 ล้อ จะมีอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 13.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะสำหรับ CRV Turbo ของเรานะคะ รองรับได้จนถึง E85 เลยค่ะ
เรามาดูอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันของ CRV e:HEV กันค่ะ ในรุ่น ES นะคะ จะเป็นแบบขับเคลื่อน 2 ล้อ อัตราการกินน้ำมันอยู่ที่ 20.8 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ส่วนรุ่น RS นะคะ จะเป็นแบบขับเคลื่อน 4 ล้อ อัตราการกินน้ำมันอยู่ที่ 19.2 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ รวมทั้งยังสามารถรองรับน้ำมันได้ถึง E20 ด้วยกันค่ะ มาดูระบบไฟหน้ากันค่ะ ในเครื่องยนต์ e:HEV นะคะ เราจะมีระบบไฟหน้าเพิ่มเข้ามาอีกถึง 2 ระบบด้วยกันค่ะ ระบบไฟหน้า LED อัจฉริยะ Adaptive Driving Beam ซึ่งจะเป็นระบบที่ปรับไฟสูงต่ำแยกอิสระซ้ายขวาอัตโนมัติ ซึ่งจะทำหน้าที่ปรับไฟหน้าลดลง เมื่อมีรถขับสวนเลนมา ส่งผลให้ไฟหน้าของเราไม่สร้างความรำคาญให้กับผู้อื่น และไม่ต้องคอยกดปุ่มไฟสูงต่ำด้วยตนเอง ซึ่งจะมีเฉพาะในรุ่น RS เท่านั้น และระบบไฟส่องสว่างด้านข้างอัตโนมัติขณะเลี้ยว ระบบ ACL ซึ่งจะส่องในมุมอับด้านข้าง ที่ไฟหน้าของเราส่องไม่ถึงในขณะเลี้ยว เพื่อเพิ่มความสว่างและทัศนวิสัยในการขับขี่ มีเฉพาะในรุ่น RS ค่ะ ระบบนำทาง Navigator ที่ติดตั้งมาจากโรงงาน จะมีเฉพาะในรุ่น CRV e:HEV รุ่น RS เท่านั้นค่ะ
ส่วนรุ่นอื่นๆ เราสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ และใช้กับ Apple CarPlay แบบไร้สาย หรือ Android Auto เป็นระบบนำทางก็ได้ค่ะ
เซ็นเซอร์กะระยะหน้าหลังทั้ง 4 จุด จะมีเฉพาะในเครื่องยนต์ e:HEV ค่ะ
สำหรับเครื่องยนต์เทอร์โบนะคะ เราก็จะมีกล้องมองภาพรอบทิศทางให้นะคะ Multi View Camera System นะคะ จะไม่มีในรุ่น E เท่านั้นค่ะ
ล้ออัลลอยนะคะ ขนาดขอบ 19 นิ้วมีเฉพาะในรุ่น RS เท่านั้นค่ะ
ส่วนในรุ่นเทอร์โบและรุ่นอื่นๆ เราก็จะมีล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วนะคะ และแต่ละรุ่นย่อยนะคะ ก็จะมีล้ออัลลอยลวดลายที่แตกต่างกันเช่นกันค่ะ
ในโหมดการขับขี่ของเครื่องยนต์ Honda CRV e:HEV นะคะ แบ่งโหมดการขับขี่ออกเป็น 3 โหมดด้วยกันค่ะ จะมี Econ Mode Normal Mode แล้วก็ Sport Mode ด้วยกันค่ะ
สำหรับ Honda CR-V Turbo นะคะของเราจะมีทั้งหมดอยู่ 2 โหมดนะคะ ก็คือโหมด normal คือการขับขี่แบบปกติค่ะ และโหมด Econ เน้นในเรื่องของการประหยัดน้ำมันค่ะ ระบบ Paddle Shift ใน CRV Turbo เป็นระบบช่วยเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย กดลบคือการลดเกียร์ กดบวกคือการเพิ่มเกียร์ เพิ่มความสนุกและเร้าใจในการขับขี่มากยิ่งขึ้นค่ะ
Honda CRV e:HEV จะมีระบบ Deceleration Selector คือระบบชะลอความเร็วที่พวงมาลัย ซึ่งจะช่วยหน่วงและชะลอความเร็วของรถ พร้อมชาร์จไฟกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ในระบบไฮบริด ซึ่งยังมีหลายคนสับสนในระหว่าง 2 ระบบนี้ คือระบบ Paddle Shift และระบบ Deceleration Selector เนื่องจากอยู่ตำแหน่งเดียวกันค่ะ เรามาดูที่ระบบปรับอากาศกันนะคะ ระบบปรับอากาศแบบแยกโซนอิสระ iDual Zone นะคะ จะมีในรุ่น RS และระบบฟอกอากาศในห้องโดยสารจะเป็นแบบ Plasma Cluster มีเฉพาะในรุ่นเครื่องยนต์ e:HEV ค่ะ ลำโพง Bose 12 ตำแหน่งนะคะ จะมีในรุ่น e:HEV RS เท่านั้นค่ะ
ส่วนในรุ่นอื่นๆ ก็จะเป็นลำโพง 8 ตำแหน่งค่ะ สำหรับยางอะไหล่และชุดซ่อมยางชั่วคราวใน CRV นะคะก็จะแตกต่างกันนะคะและใน CRV Turbo นะคะเราก็จะได้ยางอะไหล่มาพร้อมกับชุดเปลี่ยนยางค่ะ
สำหรับเครื่องยนต์ e:HEV นะคะ เราก็จะมีชุดปะยางชั่วคราวให้นะคะ ก็จะประกอบด้วยน้ำยาอุดรอยรั่วและชุดปั๊มลมนะคะ เพื่อสะดวกสบายในการใช้งานค่ะ
และนอกเหนือจากนี้นะคะทาง Honda ของเรายังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะในกรณีที่รถยังอยู่ในวารันตีหรือการรับประกัน 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรนะคะหรือการรับประกันเพิ่มจาก Ultimate Care 5 ปี 140,000 กิโลเมตรค่ะ หากเราเปรียบเทียบรถยนต์ทั้ง2รุ่นนี้แล้วนะคะเราจะเห็นถึงข้อดีที่แตกต่างกันนะคะหากใครที่ชอบการขับขี่ที่สนุกและมีความเร็วความแรงในตอนปลายนะคะก็จะเหมาะกับ Honda CRV Turbo คันนี้ค่ะและถ้าหากว่าคนไหนที่ชอบในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันแต่ยังคงมีความนุ่มนวลในการขับขี่และยังมาพร้อมกับออปชั่นที่ครบครันนะคะก็จะเหมาะกับ Honda CRV e:HEV คันนี้ค่ะ
นี่คือข้อแตกต่างระหว่างเครื่องยนต์ VTEC Turbo และเครื่องยนต์ e:HEV นะคะของ CRV ปี 2023 หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจที่จะเลือกรถแบบไหนดีค่ะ
และถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะแนะนำให้เข้ามาสัมผัสมาทดลองนั่งทดลองขับได้นะคะเพื่อเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดและเลือกรถที่เหมาะสมกับเราที่สุดเลยนะคะพี่จ๋า
สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาสัมผัสกับรถตัวจริงนะคะ เราก็มีบริการทั้ง 5 สาขาเลยค่ะ ก็คือมีที่ไหนบ้างคะคุณอ๋อม
1. มุกดาหาร 2. อำนาจเจริญ 3. ศรีสะเกษ 4. อุบลราชธานี 5. โคราชหน้าตลาดเซฟวัน และเรายังมีสาขาน้องใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะคะก็คือ Honda แสนสุขนะคะตั้งอยู่ถนนเลี่ยงเมืองนะคะเยื้องๆกันกับตลาดเจริญศรีอำเภอวารินจังหวัดอุบลราชธานีค่ะถ้าเกิดว่าเราสะดวกที่ไหนนะคะเราสามารถเข้ารับบริการกับทาง Honda มาสุขของเราได้เลยค่ะ
ติดต่อ Sales จ๋าได้ที่เบอร์โทร 0815479717 นะคะ หรือ Line ID JA1819 ตามนี้ข้างล่างนี้เลยค่ะ
และ Sales อ๋อมนะคะเบอร์โทร 0888263629 นะคะ ID Line ด้านล่างนี้เลยค่ะถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจรถยนต์ Honda ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะคะ
วันนี้นะคะเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากติดตามช่อง Honda มาสุขด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ